ญาณที่ 8 ในญาณที่ 73 ในอาทีนวญาณุเทศได้แก่อาทีนวญาณ ปัญญาเห็นสังขารคือนามรูปด้วยความเป็นโทษ ในพยญาณคือปัญญาหยั่งรู้ในสังขารคือนามรูปเป็นภัยเพราะเกิดขึ้นและดับไป ไม่มีสังขารหรือนามรูปใดๆที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับ แม้เกิดขึ้นแล้วในอดีตก็ดับในอดีต แม้จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะดับในอนาคต แม้เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ก็ดับในขณะนี้เดี๋ยวนี้ จะเกิดเป็นอะไรในภพภูมิใดๆเกิดในอบายภูมิ เกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายก็ไม่พ้นไปจากการดับไปหมดไปหายไปและสิ้นไป ไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาใน6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง หรือเกิดเป็นรูปภพใน16ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง หรือเกิดขึ้นเป็นอรูปภพใน4ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง ก็ไม่พ้นไปจากการดับหมดหายสิ้นแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ไม่คงที่อยู่อย่างเก่า ไม่มีนามรูปใดๆที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับไป ไม่มีนามรูปใดๆที่เกิดขึ้นแล้วคงที่อยู่อย่างเก่าไม่แปรไม่เปลี่ยนไป ไม่มีนามรูปใดๆในภพภูมิใดๆที่เกิดขึ้นแล้วคงที่อยู่อย่างนั้นตลอดไป การเกิดขึ้นในภพทั้งสาม ทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ ย่อมเป็นไปกับความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ไม่เที่ยงคือเป็นไปกับมรณะ คือเกิดขึ้นและดับไป ถูกบีบคั้นด้วยความทุกข์คือสภาพที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากเกิดและดับนั้น ด้วยการเกิดขึ้นและดับไปของนามรูปที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมไม่คงที่อย่างเก่า จึงเป็นความว่างเปล่าไม่มีเจ้าของ ไม่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของใคร ไม่ได้เป็นไปตามความปรารถนาของใครๆเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างนี้ เพราะไม่มีความสวัสดีหรือความปลอดภัยของนามรูปที่เกิดขึ้นในที่นั้นๆของนามรูปที่เกิดขึ้นในภพภูมินั้นๆนามรูปที่เกิดขึ้นนั้นย่อมประกอบไปด้วยโทษอย่างนี้ไม่สามารถคงที่ให้เป็นประโยชน์แก่นสารใดๆได้เลย มีแต่โทษอันเนื่องมาจากการเกิดและดับไปซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวนั้น คุณประโยชน์ของการเกิดและดับไปหมดไปหายไปสิ้นไป ไม่มีอะไรคงเหลืออยู่เลยในทุกๆภพในทุกๆชาติ จะเป็นคุณจะเป็นประโยชน์ในสิ่งที่เป็นภัยคือแตกดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าได้อย่างไร ปัญญาเกิดขึ้นเห็นโทษในการเกิดดับของนามรูป เนื่องจากว่านามรูปนั้นเป็นภัย ไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเรา เนื่องจากเกิดและดับอยู่ตลอดเวลา แปรเปลี่ยนไปจากเดิมอยู่ตลอดเวลา จึงว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลานี้ ทำให้ละความเข้าใจผิดความเห็นผิดว่า นามรูปนี้เป็นของของเรา นามรูปนั้นเป็นของบุคคลนั้นและบุคคลนี้ นามรูปนี้เป็นของสัตว์เป็นของบุคคลเป็นตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด นามรูปนี้เป็นตัวตนของเราเป็นตัวตนของบุคคลนั้นเป็นตัวตนของบุคคลนี้ ความเข้าใจในสภาวธรรมที่เป็นจริงอย่างนี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สามารถละความไม่เข้าใจคืออวิชชาหรือโมหะได้ตามลำดับ ทำลายความยินดีทำลายความพอใจทำลายความติดข้องอันเกิดจากความเห็นผิด ที่เคยยึดมั่นถือมั่นว่านามรูปนี้เป็นสิ่งที่มีคุณมีประโยชน์ นามรูปนี้เป็นสิ่งที่เที่ยงไม่แปรเปลี่ยน นามรูปนี้เป็นสุขไม่ได้เป็นทุกข์ นามรูปนี้เป็นอัตตาตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ ตัณหาคือโลภะเจตสิกที่เป็นยางเหนียวเกิดขึ้นกับความเห็นผิด ทำให้ยึดมั่นถือมั่นในนามรูปอย่างเหนียวแน่นมั่นคงว่าเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ ก็จะคลายการยึดติดในนามรูปที่เคยยึดมั่นถือมั่นด้วยความเห็นผิดด้วยความเข้าใจผิดนั้น เพราะความเข้าใจถูกและความเห็นถูก ว่านามรูปนั้นล้วนมีแต่โทษ เนื่องจากเป็นภัยเพราะการเกิดและดับอยู่ตลอดเวลา อวิชชาหรือความไม่รู้นั้นก็ถูกทำลายลงได้ตามลำดับเพราะปัญญา เพราะความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ซึ่งเกิดขึ้นจากอาทีนวญาณนี้ ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนี้ เป็นทางมุ่งตรงสู่มรรคสู่การดับกิเลสได้ตามลำดับ ด้วยอาทีนวญาณ คือปัญญาเห็นสังขารได้แก่นามรูปด้วยความเป็นโทษ อันสืบเนื่องมาจากพยญาณปัญญาเห็นความเป็นภัยของนามรูป ซึ่งญาณทั้งสองนี้แม้จะต่างกันโดยชื่อแต่โดยเนื้อความ หรือโดยสภาพธรรมที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงแล้ว ก็เป็นอันเดียวกัน เป็นญาณหรือเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นสืบเนื่องต่อกัน อุปการะเกื้อหนุนกันและกันให้เกิดขึ้น ให้มีกำลังมากขึ้นแก่กล้าขึ้นตามลำดับ และอุปการะเกื้อหนุนให้วิปัสสนาญาณความรู้ความเห็นอย่างแจ่มแจ้งเกิดขึ้นนำไปสู่การดับกิเลสได้ตามลำดับ ปัญญาเกิดขึ้นอย่างรู้ในความเป็นภัยและความเป็นโทษของนามรูป ก็คือความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นในความเป็นภัยและในความเป็นโทษของนามรูปที่เกิดขึ้นในขณะนี้ซึ่งเกิดขึ้นในทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ คือทั้งในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นริมรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด คือเห็นด้วยความเป็นภัยและเห็นด้วยความเป็นโทษ เนื่องจากเกิดขึ้นและดับไป ถูกบีบคั้นเบียดเบียนไม่ให้คงที่อยู่อย่างเก่าเนื่องจากการเกิดและดับนั้น และว่างเปล่าจากความเป็นอัตตาตัวตนว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคลว่างเปล่าจากความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะไม่มีนามรูปใดๆที่เกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วจะยังคงเหลืออยู่ จะยังคงเป็นอัตตาตัวตน จะยังคงเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะยังคงเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนใดๆได้ ถ้ารู้ประจักษ์แจ้งตามความเป็นจริงอย่างนี้ ก็เป็นปัญญานำไปสู่การดับความไม่รู้คือดับอวิชชา ดับตัณหาและอุปาทานได้ตามลำดับ แต่ถ้าไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงของนามรูปซึ่งเป็นภัยและเป็นโทษ ซึ่งเกิดขึ้นและเป็นไปอยู่ในทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ ก็จะไม่สามารถดับการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ ไม่สามารถที่จะดับทุกข์ดับโทษดับภัยของการเกิดและตายตายแล้วเกิดในภพน้อยภพใหญ่ได้ ก็ยังคงลุยเพลิงแห่งวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด นั่นก็คือยังเป็นไปกับภัยและโทษของสังขารหรือของนามรูป ซึ่งไม่สามารถรู้ได้ว่า ภัยและโทษของนามรูปนั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อใด